โอเคแล้วก็สวัสดีด้วยนะ วันนี้มาเล่นกิจกรรมใหม่ของ Free Fire ที่มันเข้ามา ก็คือ เล่นทั้งกิจกรรมใหม่และกิจกรรมเก่าของอะไรเนี่ย ของดีอันเนี้ยเนี่ยไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็คือผมจะมาสุ่มนะก็เพิ่งเติมไป อยากได้ชุดออร์แกนิกนะ ไม่พูดมากก็ไปกดเลยดีกว่า อัดอยู่นะ อัดอยู่นะนึกว่าดูก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน เดี๋ยวไม่ได้อัด มือสั่นเลยแบบต้องกินมาม่านะมือสั่นเลย โอ้โห คือผมก็เล่นไปแล้วนะ โอ้แต่แบบไอไปกดแบนอะไรไม่รู้ พลาดเลย คือขอแบบออร์แกนิกออกได้ไหม299ออร์แกนิกออกแล้วเราจะไปยูไอ้นั่นท่านี้ผมมีแล้วนะ ไม่ได้ต้องการเลย ถ้ามันไม่ออก99ผมว่ามันเปลืองตังค์มากอะเอาอีกว่า ต้องออกนะเพื่อน มันต้องอย่างนี้สิวะ ก็ได้ออร์แกนิกไปแล้วนะน้องๆเย้ มีได้ออร์แกนิกแล้วอะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่า แม่ง ขัดจังหวะจริงๆ ไอ้พวกนี้นี่ แม่ง อาจอยู่บ่วะอาจอยู่นะ <laughs> อาจอยู่ คือกูต้องเช็คตลอดนะอย่าลุกขึ้นมาชิบหายตังกูบิน แล้วก็ไม่ได้หาอะไร ก็ดูดิครับน้องๆ โคตรเท่อะอย่างกับบอยแบนด์อ้าวใส่แล้วไปสุ่ม อะไรวะ ไอแรปเปอร์อีกคนหนึ่งนะ ผมรู้จักเขาแต่ผมนึกชื่อไม่ออกนะ ก็เราจะมาเล่นเลย แล้วผมก็จะอธิบายวิธีการเล่นไงให้มันได้นะ โอเค เข้ามาที่หน้ากิจกรรม ขอเป่าทิ้งก่อน ผมได้เล่นไปแล้วหมดไปประมาณ 400 เพชรนะ มันไม่ได้ คือก่อนหน้านี้ไม่ได้อัดไง ขี้เกียจนับ ก็คือ 19 เพชรก็คือจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเพิ่มตรง 39 กับ 59 อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วผมจะบอก อ่ะ อันนี้ผมกดไปแล้ว 19 เพชรก็คือเพิ่ม บอกว่าแบบปานกลาง มันมีออกยากปานกลางแล้วก็สูง อันนี้คือกลางนะ มินเนี่ยนอะไรนะ ผมก็ไม่เก่งเกตหรอกครับ ผมกดไปเลย มือสั่น 39 ดีไหมวะ 39 กดไป โอ้โห นี่เกลือนะครับ นี่เกลือ กดไป 19 โลหมดเราไม่เอานะ เรากดรีทันทีเลย อ่ะ มาละ อ่ะ เรากดไป นี่อ่ะ โอ้ แล้วผมก็ได้ UDJ อะครับ โอ้ไอ UTJ อะครับ โอ้โห โคตรคุ้ม หมดไป 600 บาท ก็ได้ทั้ง2เซตเลย ทั้งออร์แกนิก แล้วก็ TJ กูเรียกมันว่า TJ ก็แล้วกัน อันนี้น้องผมแม่งนอนอยู่นะ แล้วแม่งก็ตื่นขึ้นมางงงงก็ ไม่แน่ผมอาจจะเติมให้มันสัก400นะ ถ้ามันทำตัวดีนะครับ
ครับพี่ชาย
<laughs> ถ้ามันทำตัวดีผมก็จะเติมให้มัน400นะ
ต้องจัดแล้วพี่ชาย
ผมจะให้มันมีงบไปทำคลิปนะ ไม่รู้มันจะทำได้ไหม
ทำครับทำครับพี่ชายพี่ชายให้น้องชายแล้วทำครับ
ก็คือก็เหลือเพชรอีก400ครับน้องๆ ก็ตอนแรกพี่มีโค้ดนะ แต่แบบพี่ก็ใช้ไปแล้วอ่ะ มันเป็นโค้ดบัตรอ่ะ ถ้าพี่มีเดี๋ยวพี่จะมาแจกกันแล้วกัน มีใช้ไปแล้วอ่ะ เนี่ย กับบัตรไอ้นั่นพี่ก็ใช้ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ดูเลยว่ามันเท่แค่ไหน <laughs> แต่พี่ก็จะบอกว่า พี่ไม่ค่อยชอบทรงผมมันนะ มันเหมือนทรงผมแบบว่าของใน Lucky Royale อะครับ แต่มันเป็นสีผมกับว่าข้างหลังมันขึ้นมาหน่อยอะ โอเค กูพูดได้อยู่ <laughs> ต้องเช็คตลอดเวลานะจ๊ะ ต้องบอกว่าเช็คตลอดเวลาสิ ก็เหมือนผมการันตีว่าผมหมดไปทั้งหมด กับ TJ หมดไปประมาณ 400 500 อ่ะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบนึง ให้ทุกคนได้อะครับ แล้วทุกคนจะไปบ่นว่าพันเพชรมันไม่ออกอย่างงู้นอย่างนี้ ก็คือคุณกดไปครับ 19 เพชร มันจะขึ้นคำว่า low low ก็คือ LOW อ่ะ คุณอย่าไปกดนะ คุณกดรีไปเลย ถ้ามันออก2อัน low คุณอย่าไปกด คุณกดรีไปเลยครับ 19 เพชรยังไงก็คุ้มกว่า คุณมากด 39 แล้วคุณมาลุ้นอ่ะ ถึงแม้มันจะมีโอกาสออกอ่ะ แต่คือมันออกยากนะ ความคิดผมคือมันออกยาก อย่าไปเสี่ยงครับ บทมาก ชิบหายเลย เมื่อกี้ผมได้แบบ มินเนี่ยนหรือโลวะ นั่นจะกลางนะ มันก็ออก ผมกดทั่วไปด้วยแม่งออกด้วย ก็แนะนำนะ ถ้าไฮก็มีโอกาสเกลือนะครับ มันแล้วแต่จังหวะ แล้วก็ดวงครับ อ่ะ กูเพิ่มดวงมาให้ด้วยอ่ะ เพราะว่าที่จริงอะผมอะไม่อยากจะเติมสองตัวนี้เลยเว้ย คือมัน ผมมองว่ามันดูแล้วมันแพงอะ คือมันต้องใช้ดวงมากอะ เพราะผมอยากได้ตัว อะไรรถอะไรรถซูรถซี่อะไรรถโลอะไรนั่นน่ะ คือมันผมมันเท่อะครับ ไม่ใช่ไหมผมมันเท่ ชุดก็พอได้นะ กางเกงมันยาวไป แล้วก็อีกอันนึงผมไม่สนนะ เพราะมันเหมือน มันก็เท่แหละครับ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่สไตล์คนนะ โอเค แล้วเจอ จะแจกไปดีมะ เอาไว้ผม คนดูสัก 1,000 นะ ว่าจะแจกสัก 300 เพชรก็แล้วกัน ถ้าถึง 1,000 คนดูนะ แจก 300 เพชร โอเค นั่นแหละ แจก 300 เพชร คนดู 1,000 ดู แล้วก็ขอ Subscribe สัก 100 นะ เพราะตอนนี้ Subscribe ผมแค่ 10 คนเองนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เอาอะไรไปกินดี เอาค่าเกลือไปกินนะ สำหรับใครที่สุ่มแล้วเกลือโอเค ครั้งหน้าเราจะไม่เกลือ บ๊ายบาย จุ๊บๆ